ทีมงานตัวพ่อ Lifestyle สงขลาครับบอกกันไว้ก่อนเลยว่าเคสนี้ถูกจับ
ว่ามือ เรียบเรียบเรียบว่าไปก่อน
เพราะรักเมียจะเป็นยังไงไปดูกัน
ไม่ต้องตีไปเดี๋ยวเลย
ยึด
จอดตรงนี้ จอด
เนี่ยนะ
จอดตรงนี้ ไปเลยไปเลยไปเลยไปกันได้ไปกันนั่งเลย เม่นเม่นน่ะ เม่นนอนอยู่ไหม นอนอยู่ใช่ไหม
พอดีผม ผมไปคุยกับผู้ใหญ่เนี่ย
ไม่ถึงนอนอยู่ไหม
ไม่นอนอยู่
นอนใกล้เย็นหรอนอนอยู่วัน แม่น แม่น
ดูนู่นเลย
จับจับ
นั่น
เม่นเม่นตำรวจน้อง
มาเกโอมาโอเค
เออก็ก็เรียกเรียกเขาออกมา
ได้ โอโอโยมกันไปนะ
เมียนปากออกมาดู
นะไอ้นี่ผม นอนอยู่ใช่ไหม
นอนอยู่นั่นอยู่ในห้องนั่นนะ
เอาน้องไม่ออกก็ไม่เปิดต่อเดียวนะ
ไม่มันออกมาเลยแต่เดียว
ต่อเดียวปุ๊บปีรอบผู้ใหญ่ปีรอบผู้ใหญ่ก่อน
เดี๋ยวไม่หกเมานะนั่น
มาก
ไม่มันออกมาแต่เดียวใจ
รอกันเดี๋ยวมัน
มันไม่นี่ไปไหนหรอก
โอ้เอาไปเบาก่อนนะ
ไม่ไม่
ยกมือมามือมารัวเลยมือมารัว
ยกมือยก
ไม่ได้นุ่งอะไรดำ
เอามีดเอามือรัวมาเออเดินมาเดินลงมา
ยกมือยกมือออกมายกมือออกมา
ออกออกมาออกออกมาออกมาออกมานี่ออกมานี่
เดินลงมา
เจมาดื้อดิเจมาดื้อปีซื้อกองมา
ว่าผู้ใหญ่มาแต่เดียว
ซื้อกองให้ปีนี่มา
ไม่มันไม่มีไม่ไม่ไม่ต่อโซ่เลย
อะไรอะไรพี่เอามือตามมือรัวมายกมือตามมือรัวมา
ยกมือยกมือยกมือมา
เออออกมาหนอกก่อนโอเคนั่ง
เอาหนังหนังหนังนี่หนัง
นั่งเอาพึ่งนั่ง
หนังเลยหนังเย็ดไปเลย
หนังเลยหนังเลย
ยืด
หนังเย็ด
ยืดยืดยืดเลย
เหยียดตีนเลยนะ
เออเนี่ยเจ็บมือมา
เหยียดตีนเลยเหยียดตีนเลย
บ้าบ้าไม่ไม่จับมันนะ
ต่อมา
ไม่จับมาหรอ
ยืดยืดก้าวไปยืดก้าวไปเราเป็นบุคคลตามไม่จับเนาะ
อ่าเอาเนี่ยคุยเดี๋ยวเลยไม่จับไป
ไม่ต้องกัดขึ้นเลย
มันมันไม่
ไม่ ไม่มันก็คือหมดตัว
เล่นเองไหม
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราเดี๋ยว
เดินไป
เดี๋ยวเดี๋ยวป้องกัน
อย่างอย่างได้มา
ใจเย็นใจเย็น
นี่มันเป็นเบาเบา
นี่กว้าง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 
เนาะ
กว้างกว้างบีก่อน
นี่นี่ผีโผโผใช่ไหมครับ
ปีเป็นเจ้าที่ตำรวจเนาะ กองต่อจะดอ เตรียมที่ปัตตาลุงนะนะ ติดตามเราหนึ่งจากเราเป็นบุคคลตามหมายจับกองท่านจังหวัดปัตตาลุงในคดียาเสพติดแล้วก็พรบอาวุธปืน ถูกต้องไหม เรานี่ไปอยู่จังหวัดสุราษฎร์ด้วยถูกต้องไหม
ครับ
ถึงเราเพิ่งกลับมาถูกต้องไหม
ครับ
อ่าแสดงว่าเจ้าหน้าที่ติดตามมันถูกต้อง
ครับ
นะเดี๋ยวมาจับเราก็ถูกต้องที่บ้านหลังนี้ถึงเป็นบ้านใกล้เราไปยบอยู่
ไม่
ยบบ้านใกล้
เขาเพิ่งมา
มันโผล่มัน
ยบยบบ้านใกล้
มันเฟ้น
นะนะ ถึงจำได้ไหมว่ารับปากได้ไว้วันก่อน
ครับ
รับปากว่าจะมอบตัววันไหน ถึงเราได้ถึงนี้ไปดูร้าน
ไม่พร้อมที่
ไม่พร้อมที่แต่ว่าคำพูดลูกผู้ใจนะวันก่อนน้องก็ว่าปีผมก็ เดี๋ยวเดี๋ยวผมติดต่อกับหมอบตัววันนั้นเอาปีรอ แต่ว่าคำพูดเรา มันไม่ชัดเจนมันไม่รู้ผู้ใจนะวันนี้ปีมาเลยมาน้องตัวเป็นๆเลย
ครับ
นะเอาไว้จัดไปเลยไก่จัดว่ากัน
เคสนี้นะครับเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติดตชดสี่สามสี่พัทลุงหรือว่าชุดช้างศึกสองเลไปล้อมจับเม่นอัมพลอายุสามสิบสองปีผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดพัทลุงในคดียาเสพติดและพรบอาวุธปืนไปจับได้ที่บ้านเมียในพื้นที่หมู่สี่ตำบลคลองใหญ่อำเภอตะโหมดจังหวัดพัทลุงนะครับหลังจากที่วันก่อนนัดมอบตัวกับชุดนี้แล้วแต่ว่าไม่มาตามนัดหนีเข้าพื้นที่อำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีแต่ว่าเพราะรักเพราะห่วงเมียที่กำลังตั้งท้องได้ห้าเดือนครับก็เลยแอบย้อนกลับมาหาเมียที่บ้านพ่อตา ชุดนี้ก็ย้อนสอนไปจับเมื่อนัดกันแล้วไม่มาก็มาโดยที่ไม่ต้องนัดกันก็ได้ก็อย่างที่เห็นครับและเมื่อถูกชุดนี้จับอาหารที่ใช้รับรองก็คือเหนียวไก่ที่อร่อยที่สุดในโลกไม่เชื่อไปถามคนที่เคยกินดูสิครับว่าร่อยไหม ทุกคนก็จะบอกว่าร่อยครับ
ไม่รักษาสัญญาไม่รักษาคำพูดครับต้องมาตามหนึ่งที น้องเม่นน้องเม่น ไปอีกหนึ่งวันนี้ คลองใหญ่ จากศึกซ่องเล่ไม่รอด วันนี้เราโควต้าไปแล้วนะ
ครับ
รู้อยู่แล้วถ้าจุดนี้มากคือได้เลย
ครับ
นะนี่คือโควต้าของเราผู้ชนะในวันนี้ นะสุดท้ายก็ เราไปตามกระบวนการไหม
ครับ
นะ เออได้ปีกับตามหน้าที่พวกนี้นะ นี่นะ